สวัสดีครับมื้อนี้จะพามา รู้จักสมุนไพรอีกตัวหนึ่งครับ เอ่อ แต่น้อย หลายคน รวมทั้งผมนำแหละ มักเก็บมากินเนาะครับเนาะ อันนั้น ก็คือหมัก โทงเทง หรือหมัก โป๊ะ หมักสมโป๊ะบ้านเฮาครับ แต่ว่า มื้อนี้จะมาแนะนำด้านสมุนไพรเนาะครับเนาะประโยชน์ด้านสมุนไพร ก็อยาก แนะนำพอเป็นวิทยาทานพอสังเกตเนาะครับเนาะว่ามีประโยชน์อย่างแน่ใส่จังไดแน่ ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปเนาะครับเนาะวิธีใส่รวมถึงประโยชน์นะครับเนาะ
ประโยชน์และสรรพคุณของต้นโทงเทง ช่วยขับปัสสาวะ แก้กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ลดไข้ แก้ไข้ตัวร้อน แก้ร้อนใน ไอร้อน กระหายน้ำ ใช้แก้ฝีในปอด แก้ฝีในคอ พิษฝีขึ้นในคอ รักษาดีซ่าน รักษาไอหอบหืดเรื้อรัง รักษาอาการเจ็บคอ ใช้แก้ทอนซิลอักเสบ ใช้ขับพยาธิ รักษาโรคเบาหวาน ใช้ระงับอาการปวด ต้านเชื้อแบคทีเรีย แก้แผลติดเชื้อ แผลอักเสบ แผลเป็นหนอง แก้ฟกช้ำ รักษาแผล แก้ผิวหนังเป็นผื่น แก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แก้หลอดลมอักเสบ รักษาโรคทางเดินอาหารทำงานผิดปกติ รักษาโรคผิวหนัง ฝี หนอง แก้ปวดฟัน รักษาตับอักเสบ รักษาอาการไขข้ออักเสบ ใช้เป็นยาคลายกล้ามเนื้อ รักษาอาหารไม่ย่อย รักษาตับ ไตอักเสบ รูปแบบและวิธีขนาดใช้ ใช้ทั้งต้น ตำละลายกับเหล้า เอาสำลีชุบน้ำยาอมไว้ข้างๆแก้ม และค่อยๆกลืนน้ำยาผ่านลำคอทีละน้อยๆ แก้ต่อมทอนซิลอักเสบ แก้ฝีในคอ และแก้คออักเสบ สำหรับคนที่ไม่ดื่มสุรา จะใช้น้ำส้มสายชูแทนก็ได้ และได้ผลอย่างเดียวกัน ใช้รักษาโรคหืด ใช้ทั้งต้นแห้งครึ่งกิโลกรัม ต้มกับน้ำ เติมน้ำตาลกรวดลงไปให้หวาน รับประทานครั้งละ หนึ่งส่วนสี่ของแก้ว วันละสามครั้ง หลังอาหาร เป็นเวลาสิบวัน แล้วหยุดสามวัน แล้วรับประทานต่ออีกสิบวัน พักอีกสามวัน แล้วรับประทานต่อไปอีกสิบวัน หอบหืดจะได้ผลดี ใช้รักษาแผลในปาก เจ็บคอ ใช้เยื่อหุ้มผลแห้งที่เอาเมล็ดออกแล้ว หนักสิบกรัม เปลือกส้มหกกรัม ต้มกับน้ำ ผสมน้ำตาลกรวด พอหวานเล็กน้อย ใช้ดื่มต่างน้ำ ใช้ขับพยาธิรักษาเบาหวาน ใช้รากต้มกับน้ำรับประทาน แก้ดีซ่าน ใช้ทั้งต้น นำมาสองต้นต้มน้ำ คั้นเอาน้ำข้นๆมาผสมน้ำตาลพอสมควร ให้รับประทานวันละ สองถึงสาม ครั้ง บางคนรับประทาน สิบถึงสิบห้า ครั้งก็หายตัวเหลือง เห็นไหมครับ ต้นโทงเทงมีสรรพคุณมากมาย เอาไว้คลิปหน้าผมจะมาพูดถึงขนาดและวิธีใช้อีกนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่ทุกท่าน สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ